เป็นแนวทางว่าเดี๋ยวต่อไปการให้ความสำคัญเรื่องนี้จะได้มากขึ้นนะครับ นะก็ก็ถือว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอปิดขอปิดทุกวันนี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญนั่งก่อนการได้มีความคืบหน้าในหลาย ๆ เรื่องนะครับเรื่องการทำกายภาพต่างๆนะครับแล้วก็ทางเนี่ย แล้วก็เรื่องการที่ทางท่านรองผู้วันนี้ได้ได้เกียรตินะครับท่านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับท่าน พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์นะครับแล้วก็ทางตรงนี้อยากจะนำเรียนสื่อมวลชนนิดนึงนะครับว่าหน่วยงานที่มาร่วมในที่ประชุมที่นี้นะครับมี ถือว่ามีครบทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในการทำทำงานเรื่องทางม้าลายทางข้ามต่างๆไม่ว่าจะเป็น กรุงเทพมหานครนะครับนำโดยท่านพลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์นะครับแล้วก็ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะครับโฆษกกรุงเทพมหานคร แล้วก็สำนักงานการจราจรและขนส่งคุมให้มีความปลอดภัยสูงสุดนะทุกรูปแบบนะทั้งทั้งรูปแบบที่ทำโดยหลักใช้อาศัยหลักวิชาการนะ และมีการบังคับใช้กฎหมายมีการรณรงค์แล้วก็ มีการ ช่วงที่ยังนี่อาจจะมีตำรวจไป เพื่อไปจับกุมพวกที่ฝ่าฝืนนะแล้วก็ ป้ายต่างๆก็จะรีบชัดเจนขึ้นอย่างที่ท่านผอ.ได้ชี้แจงท่านรองผู้ว่าได้ชี้แจงว่าภายในสองวันเนี่ย นะครับทางม้าลายที่จะต้อง ทาใหม่หรือว่าทำรูปแบบใหม่ก็จะเสร็จนะครับแล้วก็ระบบ กดปุ่มสัญญาณไฟนะครับให้ไฟแดงให้หยุดเนี่ย อันนี้ก็จะประมาณสิบห้าวันนะสิบสี่วันสองสัปดาห์นะแล้วก็เรื่องกล้องในประมาณเดือนหนึ่งนะที่จะต้องไป เอ ไอ แล้วก็ป้ายความเร็วต่างๆนะครับว่าไม่เกินสี่สิบนะ
รวมแล้วว่าอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครับ
แล้วความเสี่ยงเนี่ยถ้าเทียบกับไตรภูมิเนี่ยอะไรมันมากกว่ากันครับ ไอ้ไอ้ร้อยร้อยกว่าจุดนะที่อันตราย
มีจุดอื่นที่น่าอันตรายกว่านี้ไหมครับ ที่น่าอันตรายกว่าไตรภูมิครับ
คือตรงนี้มันอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เนื่องจากว่าทั้งในเรื่องของมันอาจจะมีเชิงปริมาณ นั่นคือเกิดอุบัติเหตุที่ เรื่องเชิงของความรุนแรงนั่นก็คือแม้จะเกิดน้อยกว่าแต่ความรุนแรงมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องมีการเปรียบเทียบโดยผู้เชี่ยวชาญอีกที
แล้วอย่างกรณีเนี้ย
ขออนุญาตทางขออนุญาต
นครก็ในส่วนของตำรวจนครบาลเนี่ยครอบคลุมทั้งเก้ากองบังคับการ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ จะอยู่ที่ ในส่วนของทั้งชุมชน นะครับเป็นหลักนะครับที่แล้วก็ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเป็นหลักนะครับ อันนี้ครอบคลุมทั้งกรุงเทพมหานคร
มันไม่ชัดนะท่าน
เนี่ยผมว่าผมว่าอย่างนี้ครับ
มันกว้างนะเอาชัดๆหน่อยสิฮะว่า
อย่างนี้ผมว่าทางทางตำรวจเนี่ย
จะมีการปรับจุด ยกเลิกจุดหรือว่าแก้ไขอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ให้รีบสำรวจมาแล้วก็นำเสนอมานะครับเข้าที่ประชุมคราวหน้าต่อไปนะ ครับเชิญ